กระดิ่งติ๊งติ๊งไว้นะคะพี่น้องคะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้องเนาะ
กองทัพพญาปวกค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เกิดอะไรขึ้น
เพิ่นสิหอบ บ่แม่นเพิ่นสิหอบรางวัลที่หนึ่งมาให้หนูดีบ่
จังหวะเกิดอะไรขึ้นที่บ้านน้องหนูดี
แหม่มพาโชค
กองทัพพญาปวกนับล้านล้านตัวค่ะ พี่น้องคะบ่แม่นล้านเด้อพี่น้องล้านล้านตัวค่ะ
สะอ่อนสะอ่อนพี่น้องเอ้ย
ค่ะพี่น้องคะเบิ่งดูพูน่ะอุ้ยมาได้จังได
เดี๋ยวนี้บ่มีโพนนะคะ
เพิ่น
อันนี้บ่แม่นโพนเด้อนี่กองกองดินกองหินเสียวมาเฮ็ดเฮือนเด้อนี่พี่น้องค่ะกองหินเสียวมาเฮ็ดเฮือนค่ะบ่แม่นโพนปวกเด้อนี่พี่น้องค่ะ มาโดยที่ว่า มหัศจรรย์เนาะค่ะ ซึ่งตอนเช้าแอดได้ถ่ายทำไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่าบ่หลายปานนี้พี่น้องค่ะ มาตอนแรกจังไดจังค่อย
มันมากรีดยางก็
เต็มพิกัดเลยบัดนี้พี่น้องค่ะเต็ม จักสิว่าจักโตแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นล้านล้านหมื่นหมื่นล้านล้านตัวพุ่นละบ่แม่นล้านเลยล่ะค่ะ พี่น้องคะเบิ่งดูล่ะตอนเช้าว่าหลายหลายก็แต่ตอนเช้าอีกพี่น้อง เอฟซีค่ะ
อันนั้นนะจังอันคือทางขนมงไหม
เนาะ
ค่ะคุณน่ะเบิ่งดูพี่น้อง
เอ้ยเบิ่งซอยกัน
ได้บ่นั่นน่ะ
หรือว่าเพิ่นสิเป็นร่างอ่าเหตุการณ์ร่าง
พูดนะ
มาบอกเหตุสิมีโชคมีลาภก้อนใหญ่บ่
ให้เป็นจังไดเนาะ
พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
ฮะ
โอ้ตัวลูกผู้ทำวังน้ำแม่แม่มพ่อแม่พ่อนจังแม่
ค่ะโทษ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 โอ้ยเพิ่นมาให้โชคให้ลาภบ่
นี่ว่ามันจะเป็นต้อง
อืม
สมมติว่าให้เขา
สะค่ะพี่น้อง ซึ่งคุณยายว่าอยู่มาจะว่าจักปีแล้วบ่เคยเห็นปวกมาหลายปานนี้ว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยขะน้อยคือสะอ่อนคักให้ปวกนะ เราสิมาให้โชคให้ลาภก้อนใหญ่บ่ หึ
อาจารย์ก็แบ่งปันมาทางทีมงานได้เด้อค่ะทางพรพารวยสู่พารวยพรชาแนลแหม่มพาโชคเนาะค่ะ ปูเอ้ย ปูศรีสุโธเด้
ท่าน
อถ้าสิเป็นรางวัลใหญ่อีหลีก็ให้แบ่ง
พ่อตามีพุ่งอีกแล้ว
แบ่งมาหามาหอดเด้อเด้อ
พ่อว่าหวนเข้ายังเอง
เออคุณก็แม่น
ค่ะพี่น้องค่ะ
เป็น หยังจักอย่างเนาะพ่อ
หลายคักหลายแน่ เกิดอะไรขึ้น
เพียงไหนพ่อ พ่อตั้งเกิดได้ใหญ่มากเคยเห็นจังซี่บ่พ่อ แล้วพ่อปานฮะ
คุณนะพี่น้องค่ะหลายคักหลายแน่อีหลีเด้ กองทัพ
แม่การเป็นหวนเข้ายังคือใจพอการนี้เลย
อืม อืมหนวดฤาษี
กองทัพปวก พญาปวก
โยตุเทียก็เป็นเป็นนะตอนนั้นมีปวกที่จะมีอยู่
แปลกเลยเนาะตัว เฮามาอยู่นี่หลายปี
มันสิเป็นร่างหยังนี่ร่างโชคดีหรือเป็นจังไดพี่น้องคะลอง ลองใส่วิจารณญาณซอยกันแล้วก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปด้วยค่ะพี่น้องสำหรับสำหรับบ้านเลขที่เพิ่นกะ หนึ่ง
หนึ่งหกสาม
หกสามนะคะพี่น้อง
นี่แม่แม่ขาออกนี่ไตนมนมที่ขาแม่
อืม
อู้พี่น้องคะ
คุณแม่นั่ง
อืม
เป็นร่างดีหรือว่าบ่
ติ่งอยู่
บ่ตายแล้วอยู่ทางนี้
ดีก็ให้คอมเมนต์แนะนำเอฟซีแอดมินมาไต่คลิปเด้
ว่าเอาไปตายแม่ไม่เคยขาขึ้น
ว่าเด้อแม่ละเอาดีละลูกมันคักเราอยู่นี่
อพี่น้องค่ะ เป็นลางดีหรือไม่ดีบอกเหตุลางดีหรือบ่ดีก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปเด้อ
แม่แม่ขึ้นขาขึ้นแม่ ต้องเห็นขึ้นขาขึ้นแม่ใจข้างแม่แม่
อืม
แม่เราออกขึ้นขาขึ้น
ค่ะพี่น้องสำหรับเอฟซีท่านใดที่มีความคิดเห็นจังใดก็
อืม
คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปค่ะพี่น้องค่ะมาหา ขบวนมหาปวก สิว่าปวกซื่อๆบ่ได้ค่ะพี่น้อง ขบวนเลยล่ะค่ะพี่น้องหลายโคตรหลายๆเลยค่ะ เว้าแอดเว้าจั่งใดก็บ่
บ่คักซะ
บ่คักบ่สะใจเพราะว่ามันหลายค่ะพี่น้องค่ะ โถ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 
มีพ่อไหมเอาไปดูเลย
อันนี้สำ
รางวัลที่หนึ่งก็สาธุ
สำคัญนี่คือว่ามาเฮือนนี่แหละค่ะพี่น้องมาหาเฮือนหาซ่านนี่แหละมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านนำนี่แหละค่ะ
เราก็มาอยู่แบบเพิ่นเนาะ
เนี่ยค่ะมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านนำนี่นะพี่น้อง เพิ่นบ่ไต่ซื่อเด้ตอนนี้เพิ่นนิ่งแล้วนี่ตอนนี้รู้สึกสิจำศีลแล้วมั้ง
คือเพิ่นมาจำศีลมาเอาบุญนำ
แม่อยากแล้ว
หึ
แม่มเหยียบตายไปแล้วพุ่นทั้งหลัง
ไปนางแม่
โอ้โหขอโทษขออภัยหลายๆลืม โอ้ย พี่น้องเอ้ยเพียว่าปานไข่มดแดงพี่น้องคะหลายคัก คันแม่นไข่มดแดงกับไข่ฟ้าล่ะพี่น้อง
ใช่ผ่าเนาะ
ไข่ฝาไข่ผากบ่ โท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  สงสัยสงสัยน้องจะได้รางวัลใหญ่ สงสัยรางวัลใหญ่จะแตก
สาธุสาธุโอ้ต้องจัดแล้ว
สา
สาธุ
เนี่ยหนึ่งหกหนึ่งหกสาม
สาธุสาธุ
อืม
นี่นะคะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็น
มีแต่ไข่ตุงๆ
ไอ้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะพี่น้องค่ะนี่อยู่หอห้องเพิ่นเนาะค่ะ แล้วต่อมานี่ก็สิเป็นแม่นเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่นี่ พญาปวกนะคะกองทัพพญาปวกนะคะพญาปวก
นั่นมีพญาอยู่เด้ออกจากหูนี่เห็นบ่
อืม
นี่เห็นบ่หนูดีอยู่ในหูนี่ลูก
อืม
เห็นบ่ปากที่ปากใหญ่ๆจะเป็นพญาเพิ่น
อืม
จ้า
โอ้เสียงเพลงเขาเจ้าสิสกัดดาวรุ่งเด้อนี่ค่ะพี่น้องค่ะก็สิจึงให้บ่ได้โดน
มื้อเช้านี่บ่ได้หลายปานนี้เดะตอนเราไปน่ะเนาะ
นี่เด้อันนี้ก็เทิงหูคือกันเนี่ย
ปานใดเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเนื่องจากเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะค่ะพี่น้องบ้านเขาเจ้าเปิด
ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้ามันสิมีบ่เนาะ
จ้ะ
อืม
มื้ออื่นมา ข้อยว่ามันสิมี
เพิ่นหาบ สามโตแข็งๆมาฝากมาตอนเนาะค่ะพี่น้อง เอาสามตัวเน้นๆมาฝากมาต้อนนะคะพี่น้องเด้
ฝนบ่ตกข้อยว่ามันสิก็ต้องมี
อเกิดอะไรขึ้นเนาะค่ะที่บ้านน้องหนูดีเนาะค่ะพญาปวกมา
นี่เด้จากหัวนี่
เนาะ
กินไฟแหน่คือบ่เบิ่ง
เนาะค่ะพี่น้องโอ้ยเขาเจ้าก็สิสกัดดาวรุ่งเพราะเขาเจ้าหรอกค่ะพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
เขาเจ้าสกัดดาวรุ่งเขาเจ้าก็เปิดเพลงเนาะ
ถูกเลขหกตัวนะแม
เอออย่าเขามาเสียง่โทรศัพท์ผู้ขาเด้อบ่อยากได้เด้อเสียงเพลง
พญาปวกเอ้ย ได้สิบสองล้านก็บ่ว่าดอก
พี่น้องเอ้ย
สาธุยายเอ้ยสิบสองล้าน
เอ อ สาธุสาธุเนาะค่ะคันใดสิบสองล้านนี่ก็สิมาซอยสั่งหอสั่งห้องคือกันละปู่เอ้ยคันสิบสองล้านก็ได้ นะเออสุดยอดพี่น้องสุดยอดมันมันนิมิตหมายที่ดีหรือว่าจังใดก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางก็ลองเอาไปพิจารณาเนาะค่ะหนึ่ง
บ่แหล้วมัน
หกสามเด้อพี่น้องค่ะ แล้วเมื่อเช้านี้น้องจุดธูปเนาะค่ะขนาดธูปไม่บ่เบิดเนาะค่ะยังเห็นเลข
บ่เคยมี เนาะ
ไอ้ สามห้าหกนะคะพี่น้อง
สามห้าหก
สามห้าหกแต่ว่าหกนี่ขนาดธูปบ่ใหม่ก็ยังเห็นเลยนะคะพี่น้องขึ้นออกมาเด่นเลยค่ะสามห้าหก ก็ฝากต้อนไว้สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะมีสามห้าหกเนาะค่ะพี่น้อง สามห้าหกกับ หนึ่งหกสามนะคะพี่น้องสามห้าหกหนึ่งหกสามก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อืม เป็นกองเป็นกองเนาะ
อย่าว่าสุว่าฟ้าว่าแอดมินเป็นบ้านะพี่น้องเด้อมาถ่ายปวกให้เบิ่งมันมันหยังเนาะมันมันเกิด
อิหยังเกิดขึ้นได้เงิ
ค่ะ
เออเงิดเงิดเงิดอันนี้ก็เงิดคือกันล่ะยาย
ดอยู่เดะ เอิดบ่เงิดจั่งใดบุมาอยู่นี่บ่แม่นน้อยปีเนาะ
อืม ค่ะเทื่อแรกมันบ่นี่ยายแต่เกิดได้ใหญ่มากเทื่อแรกที่เห็น
เออนี่แหละค่าแรก
ปกติสิอยู่น้ำดงน้ำป่า
เอออยู่ในโพนนี่ซั่นได้ยินว่าซั่น
เนาะ แต่ในดงในป่าในปราสาทนี่เห็นแท้ๆพี่น้องค่ะ
ถ้าเราบ่ขุดก็บ่เห็นเด้อเนาะ
แม่นถ้าบ่ขุดมันก็บ่ออกมาให้เห็นได้ปวกมันสิอยู่ในโพน
เออ เออแม่น
แม่ยายอันนี้ออกมาย่างว่ามันหมู่ไข่มดแดงแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
หลายคักหลายแน่
อืม
ให้พี่พี่น้องนึกสภาพว่าให้ไปแย่ไข่มดแดงมาอยู่ในกระตานะคะพี่น้องจังสั่นเลยค่ะ
อืมสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้มีจักเที่ยนี่ล่ะครั้งแรกเลยนี่
อืม
อะไรจนแดงจึ้งครึ่ง
มาอยู่นี่ก็บ่แม่นน้อยปีเนาะมันอยู่แต่กี้หม้องนี้มันก็เป็นอันไร่นาเนาะหม้องหลุบนี่
อืมเอาพี่น้องค่ะ
ก็ถมเอาแต่นี่มานี่
นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะแนวอันใดเราบ่เคยเห็นก็ได้เห็นแนวบ่เคยพ้อก็ได้พ้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มันแปลกและมหัศจรรย์ที่สุดในโลกเลยค่ะพี่น้องโอ้
จอมปลวกก็บ่มีเนาะ
จอมปลวกก็ไม่มีแต่มีปลวกหน้าหน้าแปลกใจไหมคะ เอฟซี
น่าพิศวงเอาเป็นนิมิตดีนิมิตร้ายจังใดก็คอมเมนต์มา
ค่ะ จอมปลวกบ่มีแต่มีปลวก
ปาน
เว้าสู่กันฟังได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ปวกติน่ะอยู่
จ้ะ
ค่ะสำหรับ
แน่น่ะ ขาวจากพางนี่น่ะ
ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมบ้านเลขที่น้องหนูดีนะคะหนึ่งหกสามจุดธูปเมื่อเช้านี้ไหว้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาสามห้าหกนะคะพี่น้องหกห้าสามเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งแม่ แม่แม่เป้งมัน อยู่ไส
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดกสิขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะ
โอ้เพลงก็สกัดดาวรุ่งอีกแล้ว
โชคดีมีชัยนะคะโชคดีขอให้ดัง ขอให้ปัง ขอให้รวยนะคะพี่น้องค่ะโชคดีมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงลำลำเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
เอาก่อนสิสวัสดีเราลืมสัมผัสสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
เงิดอยู่เดะ
อืมเสียงเพลงกระดังนี่สิเข้าเครื่องแอดมินบ่เนาะนี่เสียงเพลงนี่เนาะ
แม่นอยู่เศร้า
บ่เข้าดอก
โอ้สาธุขอให้บ่เข้าเด้อ
อืม
ค่ะ
อืมตื่นมาคันเห็นจังสิบอกน้องดีโทรหาได้เด้อแม่
จ้ะ
สิไปหาอาบน้ำมาเด้อบัด
ตื่นมาคันเห็นเต็มกองนี่เฮ็ดจั่งใด
เนาะ
เนาะ
ฮะ
ตื่นมานี่เต็ม
ไปเฮาก็ได้
กองเห็นเรานี่เนาะ
อืมก็เงิดอยู่แหล้วเนาะ
คุณอายุพี่ดู
โอเค
ค่าข้าวป่งวะ
ว้ายใหญ่
ลองเบิ่งอยู่
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ขาสำหรับพญาปลวกอยู่บ้านน้องหนูดีค่ะ โอ้ยแอดมินจักสิว่าจังไดหลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้องค่ะ เกิดมาบ่เคยเห็นปลวกออกมาอยู่เดินหลายป่านนี้พี่น้องปลวกนี่ถ้าเฮาบ่ขุดโพนมันเพิ่นจะบ่ออกมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
อันนี้โพนก็บ่มีติ
ค่ะ อันนี้โพนก็บ่มีค่ะ
อันนี้กองขี้ดินเนาะเอามาใส่เรือน
ค่ะ ค่ะ ซึ่งบ้านเลขที่ของน้องเพิ่นหนึ่งหกสามเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ บ้านเลขที่ของน้องหนูดีค่ะหนึ่งหกสามค่ะ เอา
เอ๊ะสิบ่งัดนะเบิ่ง
เอฟ ซี เห็นต่างเป็นจั่งใดหรือว่า มีความคิดต่างว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีบ่หรือจั่งใดก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ
เอามาแก้ความคิดมื้ออื่นติ
ค่ะ
มื้อฮื้อก็เลขออกแล้ว
ค่ะ คุณยาย
เพราะว่าเพราะว่ามันบ่หนีเลยเนาะ
บ่หนีดอกแม่ยายค่ะ
จนเลขออกเออ จนเลขออกเลย
ถ้าเบิ่ง ค่ะ ถ้าเบิ่งมื้อแลงยายสิเป็นจั่งใดมื้อแลงวันพระเนาะ
เออเพราะว่าคันเพิ่นบ่หนีมื้ออื่นก็ควรจนฮอดมื้อเลขออกพุ่นบัดนี้
ค่ะ
ก็จักสิเป็นจั่ง
กองทัพพญาทั้งๆที่ตรงนี้บ่มีจอมปลวกบ่มีหยังเด้อพี่น้องเป็นกองขี้หินกองขี้ดินซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามีปลวก เป็นแพปานว่าแมงแมงเม่าแมงมันน่ะพี่น้อง สภาพเดียวกันเลยค่ะ แต่เป็นปลวก เอฟ ซี เห็นต่างจั่งใดก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เป็นนิมิตหมายที่ดีบ่หรือว่าบอกลางจั่งใดก็คิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนบ้านเลขที่ของน้องหนึ่งหกสามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ทางช่องกาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านลงทุนตัวใดกาขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยทุกทุกคนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะพุ่นน่ะพี่น้องสะอ่อนพญาปวกโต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 พี่น้องค่ะ
หมดอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
บ่เคยเห็นจักเที่ยจนเฒ่าแล้วนี่ล่ะครั้งแรก
คุณยายว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าซั่นพี่น้องค่ะ
มาอยู่นี่ก็บ่แม่นน้อยปีแล้ว
ถือบ่จ้าใส่อยู่ถือบ่ใส่อยู่ถือบ่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง
ก็สิใส่กับปู่แหล้วลูกเนาะ
เอฟซี ทุกๆท่าน ค่ะ
มีแต่ปู่เราแหมลูกว่า
ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอฟซี
ใส่กับปู่เนาะอือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ